ก็เลย ตัดสินใจว่าโอ๊ยเราไป หาสมัคร เอ่อสอบเข้ารับราชการก็น่าจะง่ายกว่า <laughs> สมัครเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะใจจริงๆแล้วนายอำเภออินดี้ไม่เคยแบบไม่เคยคิดไม่เคยฟาเอ่อฝันมาก่อนเลยว่าตัวเองจะมาสอบเข้ารับราชการเพราะว่าใจนี่เอ่อคิดในเรื่องเดียวนะครับไม่ได้อยากมียศถาบรรดาศักดิ์คือเอ่ออยากมีชีวิตอยู่แบบเรียบง่ายแล้วก็เอ่ออยากทำงานหาเงินดีๆอยากทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทเอกชนเนี่ยที่เขาให้เงินเดือนดีๆแต่ว่าพอจบปริญญาตรีมาแล้วเอ่อใช้วุฒิปริญญาตรีไปสมัครมันหางานไม่ได้เลยนะครับปรากฏว่าหางานไม่ได้ก็เลยว่าเฮ้ยเรามาคิดว่าโอ๊ยไปสอบรับราชการดีกว่ามันน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าตอนนั้นเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับตอนนั้นเอ่อคือนายอำเภออินดี้เคยเล่าให้ฟังว่ารับประจำเอ่อประจำเครื่อง ซี เอ็น ซี สองเครื่องนะครับทั้งวันทั้งคืนอ่ะเดินกลับไปเดินกลับมาระหว่างเครื่องสองเครื่องเนี้ยก็ <coughs> วันหนึ่งน่าจะใช้ระยะเวลารวมแล้วน่าจะเดินเอ่อเป็นระยะไม่ต่ำกว่าสิบกิโลเออเดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาระหว่างสองเครื่องเนี้ย จนเอ่อ ปวดขามากๆแล้วเวลานอนเนี่ยเวลากลับไปที่ห้องไปนอนเนี่ยเอ่อมีความรู้สึกว่า เฮ้ยขามันจะหลุดอ่ะ <laughs> เหมือนขามันจะหลุดออกจากร่างอ่ะคือมันมัน ปวดมันเมื่อยมันล้ามากแล้วก็เป็นตาปลาทั้งสองข้างที่เท้าที่สองที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างตรงตรงข้างตาตุ่มข้างนิ้วก้อยเนี่ยเป็นตาปลาเพราะว่ามันยืนแล้วก็เดินเดินเป็นระยะเวลานานมากสองปีอ่ะเออสองปีเดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอ่ะ เป็นตาปลามาจนถึงทุกวันเนี้ยที่เท้านายอำเภออินเดียยังไม่หายเลยตาปลาที่มันเกิดจากการที่เรายืนปฏิบัติงานนานๆในในโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะเออยังไม่หายเลยจนถึงทุกวันเนี้ยออกจากงานโรงงานมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะยี่สิบ ยี่สิบสามอ่ะตอนนี้สี่สิบ ตอนนี้สี่สิบสองอ่ะเออ หลายปีมากๆตาปลายังไม่หายเลยยังเป็นตาตุ่มแล้วมันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เออเป็นตาตุ่มอยู่เนี่ยเนี่ยยังเป็นตาตุ่มตาปลาอยู่เลยยังไม่หายเลย นะครับก็ปวดขามากๆก็คือไม่ไหวแล้วเราเราจะต้อง ไปหางานใหม่แล้วคือใช้วุฒิเป็นหางานใหม่ที่มันใช้วุฒิปริญญาตรีอ่ะถ้าใช้วุฒิม หกก็คงเอาโรงงานนี่แหละเพราะว่ามันดีอยู่แล้วเงินเดือนก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปหางานที่มันใช้วุฒิปริญญาตรีที่เราเรียนจบมาให้ได้ก็เลยตัดสินใจไป ไปสอบ อืม ไปสอบเข้ารับราชการ ปีนั้นก็พอดีเลยปีที่นายอำเภออินดี้จบรามคำแหงอ่ะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด <coughs> มันมี มันจบปั๊บเขาเปิดสอบปุ๊บพอดีเลยอ่ะ อืม มันมีไอ ไอ ปลัดอำเภอสอบในปีนั้นพอดี เขาเปิดสอบปลัดอำเภอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายอำเภออินดี้ก็สมัคร เออ สมัครพอดี ตอนนั้นก็สมัคร ยากเหมือนกันนะ อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงยากไปสมัครในร้านเน็ต เน็ตมันอะไรมันช้า โอ้ย กว่าจะสมัครได้ สมัครยากมาก กว่าจะเขาก็อำนวยความสะดวกอย่างดีอ่ะ คือให้สมัครทางอินเทอร์เน็ตอ่ะ ตอนนั้นเริ่มมันมี เริ่มมีอินเทอร์เน็ต เริ่ม เอ่อ หน่วยงานราชการเริ่มรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตแล้วไง แต่ว่าเน็ตในยุคนั้นสมัยนั้นมันช้ามากๆ เออ มันช้ามากๆ กว่าจะสมัครได้หงุดหงิดมากๆเลย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะสมัครได้ ก็ เอ่อ แล้วปลัดอำเภอเนี่ยเขาเปิดสอบปั๊บ ประกาศรับสมัครปั๊บปิดรับแล้วเนี่ย เออ เพียงแค่เดือนเดียวเขา เขาไปสอบเลยนะ เขาเรียกไปสอบ เออ ประกาศสถานที่สอบวันเวลาสอบเลยอ่ะ เออ นายอำเภออินดี้ก็ยังคงทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมนั้นน่ะ ก็เลยมีเวลาอ่านหนังสือน้อยมากๆเลย ปีที่สอบปลัดอำเภอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อ่ะ นายอำเภออินดี้มีเวลาอ่านหนังสือน้อยๆมากๆเลย เพราะว่าระยะเวลาเปิดสอบกับ วันสอบเนี่ยมันกระชั้นชิดกันมากนะครับ แล้วเราก็ทำงานโรงงานด้วย เพิ่งจบมาใหม่ๆ เออ ไปสอบ